เอาละครับในคลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีเป็น trick เล็กๆ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้แล้ว แต่คนที่มาเล่นเกมใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ เป็น trick ในการ loot ของนะครับ ไอตู้เนี้ยผม loot หมดแล้วนะครับ ผมเปิดแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ย ผมก็จะเปิดมันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เราจะ loot ไอ้กล่องสองกล่องเนี่ยนะครับผมที่เป็นกล่องแบบเป็นล็อกเกอร์เนี่ยได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีนี่ก่อนครับ Bolt cutter นะครับ มันสุ่ม drop นะใน map ก็ลองพยายามหาดูนะครับ เล่นประมาณ สักระยะหนึ่งมันก็จะ drop ให้แล้วนะครับ อย่างที่สองครับไม่ใช่ setting นะครับ แล้วก็ปิด เนี่ยการเกิดของการ spawn ของไอเทมนะครับ ก็คือเมื่อเราออกเกมแล้วกลับเข้าเกมมาใหม่เนี่ยไอเทมก็จะเกิดแล้วนะครับ แต่ถ้าเรา กดติ๊กถูกเนี่ยไอเทมก็จะไม่เกิดนะครับ แต่มันต้องใช้เวลา 30 นาทีเพื่อจะเกิดใหม่นะครับ ฉะนั้นกดปิดไปเลยนะครับ อันนี้ผมรู้แล้วนะ เดี๋ยวก็กด save เกมนะครับ แล้วก็ กลับไปหน้าเมนู รอแป๊บหนึ่ง ก็เข้าเกมมาใหม่นะครับ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับ ทุกอย่างนะครับในการ loot ไอเทมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการ loot ไม้ loot หินเนี่ยนะครับ แบบเราขี้เกียจไปหาก็ใช้วิธีนี้นะครับ คือไปจอดรถ ที่กองไม้นะครับ แล้วก็ ทำการสับไม้เมื่อไม้หมด กด save เกมออกเกมเข้าใหม่ มันก็ทำได้นะครับ ของส่วนใหญ่นะครับ พยายามอยู่ในจุดที่ซอมบี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ย ซอมบี้รุมตบเราแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะ ของเราได้มาเพิ่มแล้วนะครับจะเป็นกระสุน.308แล้วก็762นะครับ อันนี้ผมไม่เก็บแล้วกันนะครับ ที่บ้านมีแล้ว ไอ้ sledgehammer ยังไม่มีหน้าที่นะครับ ยังไม่รู้ประโยชน์ของมันในการใช้ทำอะไรเลยนะครับ เพราะผมมีเขียวแล้ว ก็เลยแบบว่าไม่เก็บแล้วกันนะครับ แต่ใครจะเก็บไปขายก็ได้นะ โอเค ได้ compound center เอ้ย anchor gift เอามา อันนี้ก็โอ้โหเกลื่อนเหลือเกินนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับในการ ปั๊มไอเทมนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า มันได้ปืนนะครับ แต่กระสุนมันน้อยมากนะครับ ก็คือว่ามันก็ช่วยเราในระดับหนึ่งนะครับ แต่ นะครับ ถ้าขยันหน่อยก็ทำทั้งวันก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ห้ามนะเกมไม่ได้ห้ามนะ developer เขาไม่ได้ห้ามแต่นะครับ ในการอัปเดต ล่าสุดนี้ก็คือว่าของมัน drop น้อยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้นะครับผมเจอในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย